คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติไอบาโจอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสพร้อมเปิดห้องเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แพทย์หญิงพันพิมลวิปุลากร กรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินี บ้านไอบาโจ ตำบลภูเขาทอง อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน รับทราบปัญหาและวางแผนสนับสนุนการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ให้มีคุณภาพสมพระเกียรติ และสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงาน พร้อมกับเยี่ยมชมบูธนิทรรศการ ซึ่งประชาชนในพื้นที่นำผลผลิตทางการเกษตรและหัตถกรรมในพื้นที่มาจัดแสดง จากนั้นได้เปิดห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
โดยมีนายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมคณะร่วมต้อนรับค่ะสำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติไอบาโจได้ดูแลประชาชนในพื้นที่ตำบลภูเขาทอง 4 หมู่บ้านและตำบลมาโมง 1 หมู่บ้าน ทั้งชาวไทยพุทธไทยมุสลิมและพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาประมาณ 6,000 คนค่ะโดยได้ให้บริการด้านการรักษาพยาบาลงานส่งเสริมสุขภาพงานควบคุมป้องกันโรคและงานฟื้นฟูสภาพนอกจากให้บริการรักษาโรคขั้นปฐมภูมิทั่วไปแล้วยังได้ให้บริการด้านทันตกรรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกและด้านส่งเสริมสุขภาพทั้งการออกกำลังกายการปลูกผักปลอดสารพิษและการรณรงค์ฉีดวัคซีนในเด็กและหญิงตั้งครรภ์ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งนี้นะคะได้รับการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลสุขิรินทร์ค่ะ